สนับสนุนโดยกลาซูลิตสีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ กระจก temper คือกระจกชิ้นเดียว ชั้นเดียวแต่เป็นอบถูกป่ะมันจะทนแรงกระแทกนะครับ ราคาจะสูงกว่า กระจกสองชั้น เดี๋ยวเราตัดบานนี้แล้วก็หูช้างแล้วก็บานหน้า นี้ในส่วนของยาง อันหลังที่ต้องเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็คือเป็นลายตรงนี่แหละแต่ว่า
อืม
ให้มันมีรอยแค่นี้ ก็คือมันเหมือนอันเดิมนั่นแหละครับแต่ว่า
รอยตรง มีขอบ
มือขอบ
ตรงนี้มันต้องตัดต่อนะ
ใช่ครับ
มันจะไม่ได้เพะอย่างนี้หมุนลง
อ๋อไม่เป็นไรครับ
มันอาจจะมีจุดต่อแต่ช่างต้อง
นี่มันจะมีอาจจะมีจุดตรงต่อตรงนี้ฮะอย่างเงี้ย
บางทีมันจะต้องมีเขาเห็นว่าบรรดาช่างเย็บโครงเข้าเนี่ย
เนี่ยผมดูว่าอย่างนี้มันจะสวยกว่า
จุดเนี่ย จะเป็นย้อนยุคเหมือนกันทรง
ให้มันเป็นย้อนยุคหน่อย อยากได้โทนสีเป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ใกล้เคียงกับตัวรถที่เราบอกไปแล้วก็เราเอาลายนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเฮียเขาไปตัดสีขาวมาให้เราเทียบดูว่า เอาขาวตัดกับฟ้าน้ำฟ้า
เสียบเข้าไป ปั่นปื๊ด ไม่แพงหรอก
เอาไปหมดนี่เลยฮะ
ผมก็ปรับหน้าให้มันเท่ากัน
เฮ้ยมันมีบางแผ่นมันบางไง
ก็เราก็ต้องปรับให้เท่ากับแผ่นที่บาง
เดี๋ยวเราก็บางมันไป
ลงไม้ไหนมีอ่ะ
นี่ไงข้างไง ช้าดิ
ไอ้ร้านนั้นอ่ะ มันเขามีเครื่องเหรอ
อ้าว
นี่มันร้านขายไม้
ไม่ใช่ ลงไม้ข้างร้านยางไงอู๋ติดฟันด้วย
ยิ้มเกษตร
ลงไม้ข้างร้านยางไง นี่เอาไม้ลงมาแล้วอุปสรรคใหม่ ไม้มันไม่เรียบไม่เท่ากันแล้วก็ไม่สวยด้วย โอ้ เราปรับแผนไหม ซื้อเหล็ก ติดเป็ดวางเลย
ได้
มันจะดูล้ำไปหน่อยไหม
ไม่ปกติผมต้องวางก่อนอยู่แล้วอะที่เขาทำเป็นไม้กันอะ
ก็อยากได้ไม้อ่ะ คุณทำได้ปะล่ะ
ก็ถ้าเกิดเอาเหล็กตีเป็ดวางก่อนเอาไม้วางต่อก็ยังได้ได้ข้างล่างได้ไม่โหนดน้ำด้วย
สาระ เดี๋ยวเอาไปทำหัวเกียร์ด้วย
ซื้อไม้ใหม่ไปซื้อไม้เงี้ยซื้อใหม่ไปอ่ะ เอาดิ
ซื้อไม้จริงเลยเหรอ
เอาดิแบบเนี้ย
เป็นไม้แบบอ่ะ
ไม้แบบอะไร
ถูกหน่อยไง ไม้แบบอ่ะหน้าสามอ่ะเอาหน้าไหน
ก็มันก็ใช้จริงอยู่แล้วเอาไม้จริงเลย ไม่ใช่ไม้สักนะ
ไปลงไม้ดีกว่า
ไปดูไม้ดีกว่า
ก็
ทนไม่ไหวใช่ไหม
ทนไม่ไหวแล้ว เอาหยิบไม้ตัวอย่างมา คือเราใช้อันเดิมเราดูท่าทางแล้วมัน
ให้เขามาก่อนไหมเดี๋ยวหาว่าหยิบไม้เขาออกมา
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม้เราไม้เรา เดี๋ยวเราดูไม้มือสองพวกนี้ดีกว่า น่าจะทำแล้วได้เป็นท่อนเดียวเลยนะไม่ต้องมานั่งตัดต่อ
สวยกว่าด้วย
ที่นี่ก็เป็นอีกแหล่งสมบัติหนึ่งที่เรามากันบ่อยๆไม่ได้มีแค่ไม้นะด้านหลังก็จะมีพวกเหล็กพวกโครงสร้างอะไรเก่าๆที่เขารื้อกันมา
เป็นของมือสองใช่ไหม
เราไม่อยากจะบอกว่าสตูดิโอโรงรถนิยมของเรา ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ <laughs> ก็มาซื้อของเก่าจากที่นี่แหละไปทำ นี่ป้าย ร้านพริม เรียบร้อยครับ นี่ไม้ที่เราเอามา เดี๋ยวไปตัดหน่อยนึงครับ เรียบร้อยเจโกะ
ใครทำหน้ารถแตก
ฮะคุณไปพิงหน้ารถแตกด้วยไปเลย ครับเร็ว
คือไม้เก่ามาก็ต้องตัดหัวออกก่อนมีรอยตะปูนี้ คือเริ่มปูพื้นกระบะเดี๋ยวเราเอาตรงนี้เข้าให้ได้ก่อน ใช้ตัวนี้ เว้า เป็นรูปอย่างนี้ใช่ไหมครับให้มันเข้ามาพอดี มันจะได้ชนสนิทกัน อันนี้ต้องตรงหน่อยเพราะว่าถ้าเกิด เราเว้าแล้วมันไม่ตรงเนี้ยถ้ามันเอียงไปอันหนึ่งมันจะเอียงหมดเลย เดี๋ยวด็อกเตอร์มาต้องเหน็บเราจะต้องไม่ยอมให้เสียชื่อบุตรชายแห่ง carpenter
นี่คุณใช้ เทคนิคพระบิดาคุณเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อุ้ย
นั่นไง
ลง เดี๋ยวต้องเอาเข้าไปอีกใช่ไหมก้มเก็บซิอยู่ข้างล่างนี่ไง
ก้มไป 3 รอบแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวเอานี่ชี้เข้าไปมันได้ไม่หล่น
ยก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 
ไหน อ๋อนี่ก็คือเทคนิค
ใช่
นี่ไล่ อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
เราไม่ต้องมากะไง
ไล่เข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะชิด
สันทางนี้มันโดนลูกพอดี
คุณอย่าลืมเว้นที่ไว้ให้ผมยิง ไอตัวสแตนเลสด้วยนะ เดี๋ยวผมไปซื้อไอ้นี่ก่อนไอ้มือเปิดสองข้างแล้วอะไร
ถ่ายรูปมาให้ดูเดี๋ยวลองดู
ทำไม
เผื่อมันจะเข้ากันได้
รูปอะไร
มือเปิด
เอามาจากไหน
<laughs> ร้านสุขภัณฑ์
เอาให้เสร็จเรียบร้อยนะเจโกะ มองหน้าไอ้ไปทำของมึงให้เสร็จเลยเจโกะไปเลย
จะเสร็จอยู่แล้ว จะเสร็จอยู่แล้ว
นี่ครับ เราได้มาใหม่แล้วของเก่า ดูยังไง
ได้ข่าวว่าต่อแหลกลานเลยเหรอ
เฮ้ยกูสปีดอย่างนั้นไม่ได้ เนี่ย นี่ครับนี่ไว้นี่ ยังไง นะครับเข้าชุด
ใครที่เป็นร้านขายอะไรแล้วอาจารย์ไปซื้อรับรองได้
ว่า
เจ๊ง <laughs> เข้าใจตรงกันนะ ไม่มีอะไรมาก
อุ้ยน็อตโดน นี่ครับ นี่ เราก็อยากได้งานที่มันเป็นสแตนเลสทนๆนะครับ นี่ปิดไปนี่เลย ปั๊บปิดประตู เรียบร้อย เฮ้ยเจโกะเดี๋ยว เตรียมสว่านทีเดอร์ เจาะ
ฮะอะไรสิ
ไปทำตรงนู้นก่อนเดี๋ยวทำเองก็ได้ไป
อะไรงอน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  อายุเริ่มเยอะเริ่มขี้งอน
ไปไป ไป ร้อย งาม อันนี้เราไม่ใส่ใส่อันนี้แทนนะครับ
เสร็จยัง
เฮ้ยคุณดูสิคุณดูสิ
โอ้จาวันนี้ได้ผู้ช่วยดีดี
ทำไม
ใครไม่รู้ลุงแก่ๆอยู่ข้างนอกเขามาช่วย
พ่อกู
<laughs>
เฮ้ยใส่ดีกว่าวะโกะ
ใส่ดิ ใส่เลย
ไม่ใช่ก็นี่ไงงานเงามันมานี่แล้วไงถูกปะ
ใส่ท่อใบไหม
ฮะ
ใส่ท่อใบไหม
ท่อใบอะไร
แหวนนะ
อย่านะ
ใส่เถอะ
อย่าป่วนนะ ไป วันนี้คุณก็ไม่เสร็จอีกอะ ถูกแล้วบอกเป็นลูกช่างไม้ถุย
แหมอยากให้มาลองมานี่มาเดี๋ยวใส่พวงมาลัยให้มา
เฮ้ยผมอีกหลายงาน